นี้ผมก็ว่าผมกำลังว่าเอ๊ะมัน ไม่ตรงจุดหรือว่าผมวางตำแหน่งไม่ตรงจุดผมกำลังคิดว่าผมอะจี้ผิดที่เปล่า
อ่า
นะ มันก็ตรงที่ทุกครั้งนะผมก็ดูเนี่ย
คือบาง
อ๋อพอผมก็พยายามจะยืดมันก็ยังได้เท่าเดิม ผมก็พยายามที่จะยืดนิ้วออกไปนะมันก็ได้เท่าเดิม แล้วผมก็พยายามเอ๊ะผมผิดจุดป่ะลองจี้ตรงอื่นดูมันก็ยังเท่าเดิมแต่พอมาอีกทีนึงปุ๊บมันยาวขึ้นมาเลยก็
หลังจากออกคลิปจับพลังพุทธคุณ มีสมาชิกที่มาต่ออายุและเปลี่ยนใบรับรอง ได้คุยกับดร.เชอรี่ และได้ทดลองวัดพลังพุทธคุณด้วยการวัดคืบ มาดูผลกัน เสริมพุทธคุณเสร็จใช่ไหมคะ อย่างที่บอกแล้วเริ่มตรงจุดนี้ จุดนี้ปึ๊บ หนึ่ง คืบ สองคืบ เห็นไหมคะ สุดแล้วนะ เนี่ยสุด เท่านี้ ถ้าพระองค์นี้เป็นพระแท้ ขอให้นิ้วที่วัดยาวขึ้น ถ้าไม่อธิษฐานอย่างเงี้ยที่เคยเจอครั้งแรกที่ทำคือ อยู่ดีนิ้วหนูสั้น ไปเรียนมา อ่ะ จุดที่เดิมนะคะ หนึ่ง เอาใหม่ ที่เดิม หนึ่ง เอาใหม่ เอานี้ออก ที่เดิม หนึ่ง องค์นี้ถ้าเป็นพระแท้ ขอให้นิ้วที่วัดยาวขึ้น จุดที่เดิม หนึ่ง ที่หลอก ลองดูค่ะ ลองดู ว่าวัดครั้งแรกได้เท่าไหร่ก่อน เดี๋ยวต่อไปอาทิตย์หน้านะ เปิดสำนัก เอาแบบไม่โกหกตัวเองเนาะ
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ตรงนี้นะ
ตรงไหนก็ได้แล้วก็ทุกครั้งก็เริ่มจุดนี้มันจะได้ไม่ลืม ประมาณนี้ เอาองค์เดิม
หลายรอบหน่อยโอเค
โอเค อธิษฐานจิตถ้าองค์นี้เป็นพระแท้ ขอให้นิ้วมือที่วัดยาวขึ้น ยาว
อืม
เห็นปะ
เอ๊ะ
อ่ะพี่
อีกทีนะ
เอาอีกที
ผมก็เป็นเหมือนพี่ตอนแรกผมก็งง
เออเนาะ อีกทีนะ
ผมนึกว่าผมหลอกตัวเองตอนแรก
เออ
อ่ะเอาออกแล้ววัดใหม่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวชักงงละ เออ
อีกทีนึง
อีกทีนี้ขออีกทีนี้ ก่อน เออ
อ่ะอีกทีนึง ปู่สร้างปาฏิหาริย์ให้หน่อยถ้าแท้ให้ยาวขึ้นค่ะ
โอ้โห เออยาวนะทีนะ
น่ะ เห็นไหม
เออยาวนะ เออ
ของอย่างเงี้ย
เออ
เราดูบางทีเราไม่เชื่อพอไม่เชื่อสิ่งที่เชอรี่ทำคือลอง
อืมอืม
พอลองทำปุ๊บเราก็จะแบบเอ้ยมันไม่น่าเชื่อ
อืมอืม
เราด้วยความไม่เชื่อเราจะไม่โกหกตัวเองเราจะแบบจริงเปล่าจริงเปล่าอ่ะลองอีกองค์หนึ่ง
อืมอืม อืมอืม
องค์นี้ค่ะ
อืม อ่ะยาวนะ
และความยาวจะไม่เท่ากันด้วยเห็นไหม
เออ
องค์เนี้ยลองถามว่าพุทธคุณด้านแคล้วคลาดหรือเปล่าถ้าใช่ขอให้ยาวขึ้นถ้าไม่ใช่ขอให้เท่าเดิม เท่าเดิมหรือสั้นลง แคล้ว
เออ
พุทธคุณด้านเมตตาด้วยหรือเปล่าคะ งั้นแสดงว่าเป็นพุทธคุณครอบจักรวาลใช่ไหมคะองค์นี้
เออ
นี่ อะไรนะพระในดวงใจของอาจารย์นัทเลยนะ เป็นพระแท้องค์แรก
เออ เอ้ยแปลกนะ
แล้วมันยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ยาวไม่ได้ยาวแค่นิดๆหน่อยๆนะ
เฮ้ย
อ่ะ
จริงนะเอ้ยผมงงนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ อีกทีอีกทีเดี๋ยว
ผมนี่แบบ
เอาวางก่อนนะ อ่ะ ถ้าองค์นี้เป็นพระแท้ขอให้ยาวขึ้น
เออยาวขึ้น เออแปลกนะ
แต่
เออ
ถ้าสมมุติว่าเอาเป็นองค์เป็นอย่างอื่นมาอาจจะไม่ได้อ่ะ อันนี้ครุฑ
อืม เออ
ยังไม่ได้ไปลงพุทธคุณ
เออ
กำลังจะไปหาหลวงพ่อวรา
เออ
เนี่ยยังไม่ทำพิธีอันนี้พ่อ
เอ้ยแต่มันก็แปลก
ยังไม่เข้าพิธีคือเราเป็นเหรียญนะคะ
เพิ่งให้มา เป็นเหรียญเฉย
เออ
ถามว่าอันนี้มีพุทธคุณไหมถ้ามีขอให้ยาวขึ้น
อืม
ยังไม่มี
อืม เออมันแปลกเนอะ
ถึงบอกว่า
เออ
เวลาดูคือเวลาเราดูมันก็เหมือนแบบเอ้ยเขาโกหกหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะแต่เราลองก่อน
อืมอืมอืม อืมอืม
อย่างพี่มีพระเนี่ยทุกคนที่บูชาพระและมีพระสมเด็จเยอะอะที่มั่นใจว่าทุกคนทำได้
อืม
เพราะอะไรการได้พระสมเด็จไม่ใช่ว่าใครๆก็มี
อืมอืม
คนที่ได้พระสมเด็จหนึ่งต้องถือศีลรักพ่อรักแม่ใช่ไหมคะรักต้องและจะต้องสวดชินบัญชรยิ่งสวดเยอะยิ่งมีเข้ามาเยอะ
จริงจริงจริง
จริงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมีพื้นฐานอยู่แล้วอะ
จริง
การวัดพุทธคุณเราไม่ได้วัดเพื่อแสดงปาฏิหาริย์ในมุมหนูนะแต่วัดเพื่อให้รู้ว่า
อืม
องค์เนี้ย คือ เป็นพระแท้
อืม
ทันยุคนั้น
อืม
พระแท้ในยุคนั้นอาจจะไม่ได้เข้า
อืม
ถูกไหมคะอย่างจะมีแบบพระที่ไม่ได้เข้าพิธี
อืม
พุทธคุณก็จะน้อยหน่อยอาจจะมีพุทธคุณจากมวลสารหรืออะไรแต่ถ้าพระที่เข้าพิธีอ่ะพุทธคุณจะแรง
อืม เมื่อกี้ผมก็ว่าผมกำลังว่าเอ๊ะมัน ไม่ตรงจุดหรือว่าผมวางตำแหน่งไม่ตรงจุดผมกำลังคิดว่าผมอะจี้ผิดที่เปล่า นะ มันก็ตรงที่ทุกครั้งนะผมก็ดูเนี่ย
คือบางคนเขาจะวัดตรงนิ้วกลางแต่เชอรี่ชอบ
เออ นะ
นิ้วก้อยเพราะว่านิ้วก้อยเราจะยืดจนสุด
อืม
เราโกงไม่ได้มันสุดมันแค่เนี้ย
อืม อืมแต่แปลกที่เมื่อกี้ทำแล้วเออมันก็มันแปลกดี
นะคะ
เพราะ
อาทิตย์หน้านะมาตรวจพระก็ <laughs> ใครมาตรวจพระก็มานั่งจับพลังกับเชอรี่อย่างงี้
<laughs> เออ เออ
แต่จริงๆบางที
เออเออใช่
แค่มองอ่ะ มองเฉยๆมันก็เอ้ยเล่นกลนู่นนี่
ใช่ใช่
ใช่ไหมคะแต่ว่าพอเราลองอ่ะมันเชอรี่ถึงบอกมันเป็นปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตน
เพราะว่าตอนแรกที่ผมดูคลิป ผมก็ดูในทีวีผมก็มองเป็นเพราะเราอะตรงเนี้ยขยับไม่ตรงจุดแน่เลย ใจผมคิดเลยนะเพราะผมว่าขยับตรงเนี้ยไม่ตรงจุดมันก็เลย
ค่ะ
เลยไปหน่อยนึงหรืออะไรเท่าเดิมแต่พอเมื่อกี้ไปทำแล้วเออมันแปลกนะ
เจอกับตัว
เออมันแปลกๆว่าทำไมมันยาวขึ้นได้ไง
เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาอีกอันมาให้ดูพอสกันพอสกัน หมุนแรงกว่านี้ได้ไหมคะ พี่ดูมือหนู
มือยังตั้งอยู่ที่เดิม
เสร็จแล้วเมื่อกี้เราดูองค์นี้
มันก็
ใช่ไหม หากพระ องค์นี้ อาจยังเนี่ย
นะ
หากพระองค์นี้เป็น พระที่สมเด็จพุทธาจารย์โตได้ตั้งจิตคือท่านปู่ ให้หมุนเนี่ยค่ะ ทีนี้ หยุด พุทธคุณเป็นพุทธคุณครอบจักรวาลใช่ไหมคะถ้าใช่ให้หมุน อันนี้มีพุทธคุณไหมคะ ยัง เห็นปะยังอยู่ที่เดิม ลองไหมคะนี่หนูจะไปสั่งมาปล่อยแล้วนะพี่
อ่ะลองดูสิ
ลูกค้านะคะ พี่ต้องอันนี้ต้องใช้พลังเยอะกว่าใช้คืบ
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นต้องฝึก ทีนี้เวลาจับใช่ไหมคะพี่
ผมต้องจับยังไง
มีทางนี้ หนึ่งคือจับใต้ลูกตุ้ม
อือฮึ
หรือสองที่จะจับบนลูกตุ้มก็ได้
อืม
ค่ะ
เอาจับใต้ลูกตุ้มก็ได้
ถ้าใต้ลูกตุ้มจะหมุนน้อยน้อยกว่าเหมือนเรา
งั้นวางเอาเยอะๆเลย
เออ ถ้าให้หมุนเยอะค่ะ
<laughs> อยากรู้เหมือนกัน
อ่ะ
ต้องเท้าไว้อย่างนี้ป่ะค่ะ
ถามเลยค่ะ แล้วแต่ คือทำเองไม่ต้องโกงอยู่แล้ว
ผมเท้านี่ อ่า ให้ผมทำไงมั่ง
ก็ถามว่า ขอเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
มาก่อนแล้วก็บอกให้สื่อสารผ่านลูกตุ้มตัวนี้
ต้องพูดเสียงออกมาไหม
ไม่ค่ะ
ขอเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เรียก ปู่สมเด็จโตก็ได้
อ๋อสมเด็จโต
หลวงปู่ทวด ปู่เทพโลกอุดรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่พี่นับถือบูชา
อ๋อ
ครูบาอาจารย์
สมเด็จโต
ครั้งแรก ต้องไปฝึกหน่อย
อืม
ค่ะเหมือนพอพี่วัดคืบได้
อืม
เยอะๆเสร็จใช่ไหมคะแล้วพี่มีอย่างเนี้ยแล้วพี่ก็ทำไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
เดี๋ยว เพราะว่ามันจะต้องใช้พลังที่ครูบาอาจารย์สื่อสารมาแล้วก็มาที่เนี่ย
อืม
มันจะใช้พลังมากกว่าวัดคืบ
อืม
วัดคืบทุกคนทำได้แต่พออันนี้ปุ๊บอะต้องมีอันเนี้ยไปหัด ใช่
อืม
ค่ะ มีคนสนใจเยอะๆจะได้ไปเอามา ปล่อยนะเนี่ย แต่อันนี้ถูก
อืม
ไม่กี่ร้อย ค่ะ
เดี๋ยวผมงงมากเลย เออ จริงๆเอออ๋อเพราะผมก็พยายามจะยืดมันก็ยังได้เท่าเดิม
แล้วเราก็ไม่ได้โกหกตัวเอง
ผมก็พยายามที่จะยืดนิ้วออกไปนะมันก็ได้เท่าเดิม แล้วผมก็พยายามเอ๊ะผมผิดจุดป่ะลองจี้ตรงอื่นดูมันก็ยังเท่าเดิมแต่พอมาอีกทีนึงปุ๊บมันยาวขึ้นมาอีกเลยก็แปลกดีเหมือนกัน
ก็แปลกดีใช่ค่ะ
ใช่ใช่ก็เลยเออ
วิธีการวัดเนี่ยที่เชอรี่เอามาพูดให้ฟังเนื่องจากว่า ถ้าเรารู้แก่ตัวเอง
อืมอืม
พี่จับแล้วพี่รู้เอ้ยเนี่ย ใจสั่น
อืมอืม
ตอนใจสั่นไม่มีใครเห็นพี่
อืมอืม
นึกออกไหมเฮ้ยใจสั่นเฮ้ยเนี่ยไพ่แน่พระแท้แน่ใจสั่น
อืม อืม
มันไม่มีใครเห็นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำคือวัดคืบอย่างน้อยที่สุดให้เห็นกับตา
อืม อืม
ถูกไหมคะหรืออย่างเนี้ยจับเนี้ยบางทีแบบ พอสมมติว่าตรวจเขาก็จับให้ดูอย่างนี้แหละทีนี้จับเนี่ยมันจะหมุนเองโดยที่แบบ
อืมอืม
ไม่งั้นก็แม่มดแล้วพี่
อืม
<laughs> ถูกไหมงั้นก็คือต้องเป็นแม่มดแล้วหรือเล่นมายากลแต่ก็ลองทำดูแต่หนูบอกเลยว่าทุกคนทำได้
อืม
เพียงแต่ต้องฝึก
อืม
อันนี้อย่างที่บอกที่ไปฝึกตอนอยู่ฝรั่งเศส ต่างชาติเขาก็เชื่ออย่างนั้นเหมือนกัน
อืม
ไม่มัน
ต้องพวกนี้ต้องฝึก
ใช่แล้วล่าสุดคือไม้เนี่ยค่ะไม้คู่ไม้ดาวซิ่ง เชอรี่ทำได้นะแต่ว่าหนูติดแบบ หนูชอบเอียงมือไง แล้วเรารู้สึกว่าเท่านี้มันพกง่าย
อืม
และถนัด
อืม
<laughs> อย่างเงี้ยถนัด
เออ ดีครับก็ลองดูเพราะว่ามันเป็นอะไรที่
เนี่ย
บางคนเขาก็เชื่อ
แล้ว บางคนเขาก็คือบางคนเขาไม่ได้สอนพร่ำเพรื่อไงแต่เชอรี่อะมั่นใจว่าหนูสอนทุกคนได้ทำได้ทุกคนเหมือนอย่างพี่อะพอหนูบอกทริคนิดนึงอะ
อืม อ่า อืม อืม
บนพื้นฐานคนมีพระสมเด็จทุกคน
อืม
และยิ่งมีเยอะๆนะ มีแท้มีพระแท้ต้องทำได้
อืม
เพราะการที่จะครอบครองพระแท้ไม่ใช่ทุกคนจะครอบครองพระแท้
ใช่ใช่
เราต้องมีบารมีติดตัวเราสักหน่อยนึงอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราก็มาเรียนรู้ว่าอ๋อทางนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือดูพระก็ไม่เป็นพระชื่ออะไรก็ไม่รู้ไงเลยต้องหาเทคนิค
อืม
ช่วยลูกค้า
ดีแล้วครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ มันเป็นอีกศาสตร์หนึ่ง ที่บางคนเขา ก็เชื่อในสิ่งนี้ แต่บางคนเขาก็ไม่เชื่อเพราะเขามีความ คิดว่าเอ๊ะ เราเหมือนกับอะไรนะเราจงใจทำให้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า มันต้องลองด้วยตนเองแล้วมันก็จะรู้
มันต้องลองด้วยตัวเอง
ใช่ใช่ถ้าไม่ลองไม่รู้อย่างเมื่อสักครู่ที่ผมบอก ผมทึ่งตรงนี้มากเพราะว่าผมก็พยายามจะยืดจะยืดจะยืดมันก็ไม่ยอมยืดมันก็อยู่แล้วจู่ๆก็ไม่ต้องพยายามยืดก็ทำปกติมันกลับเกินขึ้นไป
ใช่
ก็เลย
แล้วเกินบางที
ก็เลยสงสัย
เกินเป็นข้อนิ้วเลย
ผมก็เลยสงสัยเอ๊ะทำไมมันเป็นไปได้
ค่ะ
เออตรงเนี้ยแหละที่ทำให้งงว่า
อย่างเนี้ยพี่ ไม่มีพุทธคุณอ่ะวิธีการคือ
อืม
ไปในที่ที่เป็นของท่านแล้วเชิญ
อืม
หนูได้เทคนิคนี้ตอนที่ไปไหว้แม่จามเทวี
อืม
ไปเช่าตรงข้างหน้า
อืม
มันไม่ใช่อะไรที่คือไม่ใช่อะไรที่เข้าอะไรเยอะแยะอยู่แล้วองค์ละ100อ่ะ
อืม
องค์ละ100 200มันไม่มีอะไรอยู่แล้วค่ะ ก็ไปเช่าเสร็จหนูก็ไปหน้าแม่จาม บังเอิญมีคนทัก ว่าเอ้ย เชอรี่ต้องไปไหว้แม่จามนะหนูก็บอกอ่ะถ้าแม่จะมาช่วยหนูอ่ะงั้นหนูก็เช่าบูชาแล้วหนูก็ไปอยู่ต่อหน้า เขาเรียกนะ อนุสาวรีย์แล้วหนูก็เชิญมาว่า งั้นก็มาสักดวงจิตหนึ่งแล้วมาปกปักรักษามาช่วยหนูละกันเพราะว่าเชอรี่อ่ะ คือเราทำเรื่องพระรอดหรืออะไรอย่างเงี้ยพระทางเหนือด้วย ปรากฏ ก็ได้จริงแล้วพี่เชื่อไหมหนูตั้งใจนะอยากได้พระรอด
อืม
จริงอยากได้มากและขอพระรอดรุ่นแม่จาม โอ้ปรากฏ พอ นี่หนูเพิ่งได้มา พระรอดแท้
อืม
แล้วได้ฤาษีนารอดมาด้วย เป็นพระรอดที่เป็นหน้าฤาษี
อืม
ฤาษีนารอดแล้วก็ได้พระสมประสงค์องค์ที่อยู่ลพบุรี แล้วแม่จามถือองค์เนี้ยขึ้นไปเชียงไปหริภุญชัย
อืม อืม
หนูได้มา3องค์
โอ้โชคดีมาก
โหหนูนั่งแบบพี่คิดดูเป็นปีหนูนั่งแบบสวดมนต์ภาวนาหนูขอหนูอยากได้มากแล้วอย่างพระสมเด็จอะ
อืม
ครอบครัวหนู2คนมีองค์เดียว
อืม
จริงที่เหลือปลอมหมดเลย
โอ้โห
จริงครั้งแรกที่ทำอ่ะที่เหลือปลอมหมดเลย แล้วผ่านแค่องค์เดียว
อืม
แล้วเราก็ นะทำแล้วก็สวดไปเรื่อยๆเพราะเราทำเรื่องนี้แล้วก็สวดไปเรื่อยๆแล้วก็ได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
อืม อืม
นั่นแหละทีนี้พระรอดไม่ได้สักที แล้วแบบที่หนูได้มาสวยมาก ถึงบอกคนให้นี่ใจดีมากอ่ะจริง
เป็นเขาเรียกว่าเป็นวาสนาของเรา
ๆทีนี้ก็นั่นแหละค่ะถึงบอกว่าอย่างองค์เนี้ยไม่มีตั้งใจว่าเดี๋ยวจะต้องไปเข้าพิธีเหมือนไปเชิญ
อืม
อย่าง
ครับ
อันนี้อาจจะต้องไปวัดหลวงวัดโพธิ์ทองของหลวงพ่อวราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเชิญ
อือฮึ อือฮึ
ไม่งั้นก็
อืม
คือรูปลักษณ์เรามีแล้วความเก่าเราได้แต่เราไม่มันไม่ได้ผ่านพิธีไง
อืม อืม
มันเป็นเหรียญที่เราใช้มา
ใช่ใช่
นั่นแหละ แต่นี่แหละบทพิสูจน์
ใช่
พุทธคุณ
แปลกแปลกครับแล้วก็ เออมันเป็นจริงด้วยนะเพราะว่า ถ้าไม่ลองกับตัวก็ไม่เชื่อนะ
ใช่
ถ้าว่าเมื่อกี้ก็มาลองลองหลายรอบหลายหลายทีเออมันแปลก ก็ทึ่งมากอันนี้ก็ถือว่าโอเค
ทีนี้ก็เหลือแค่ถ้าอันเนี้ยอยากได้ก็
อืม
เดี๋ยวฉันรีบไปดูราคามาให้ก่อนเดี๋ยวดูประกาศขาย
<laughs>
น่าจะ 100 200
ต้องฝึกอันนี้ต้องฝึกเพราะว่ามันเหมือนกับมันต้องใช้ผมไม่ได้ผมไม่ได้อธิษฐานไม่ได้อะไรเลยไง
อันเนี้ย ใช่
มันต้องอธิษฐานมันลงไป
หนึ่งต้องเป็นของตัวเองพอเป็นของตัวเองเสร็จใช่ไหมคะพี่เอาทุกครั้งที่สวดมนต์
อืม อืม
พกติดตัวหรือเอาไว้บนหิ้ง
อืม อืม
แล้วพลังถึงจะเพิ่ม
อืม
พลังอ่ะมันต้องมีทั้งตัวเพนดูลัมเองแล้วพลังของเราด้วย
อืม
ค่ะ อย่างเชอรี่อ่ะ ไม่รู้สินะ เราทำเรื่องพระอะพี่ มันไม่ใช่สิ่งที่ตาเนื้อเห็นอย่างเดียว
อืม
ตอนนี้หนูบอกทุกคนเลยนะพระไม่ใช่เราเลือกพระนะ
อืม
พระเลือกเรา
จริงจริงจริง อันนี้ผมเชื่อ
พระเลือกเรา
เชื่อ
บางทีองค์เนี้ยใครเห็น คือคำว่าสวยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางองค์อ่ะมันเหมาะกับเขาอ่ะ
ใช่
ต่อให้เราอยากได้ให้ตายเราก็ไม่มีวันได้ต่อให้มีเงิน
ใช่
จริงอ่ะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงเพราะอันนี้ผมเชื่อเลย อย่างบางที พระบางองค์อ่ะเราอธิษฐานนะ อย่างอธิษฐานผมอธิษฐานเนี่ยผมอยากได้ พระองค์นี้นะ แล้วจู่ๆผมก็ได้เลย เออ แค่พูดตอนคืนนะ
ค่ะ
แล้วพอ อีกวันสองวันนี่ นะ ผมก็จะไป ข้างนอกใช่ไปปุ๊บผมก็คิดว่าผมอยากจะได้แล้วก็ได้จริงๆมันถึงว่ามันเป็นอะไรที่ มันพิสูจน์ไม่ได้แต่มันเป็นอะไรที่ มันเหมือนมันตอบมา ผลมันออกมา มันแปลกอ่ะเออ
อย่างวิทยาศาสตร์เอาพูดตรงๆนะวิทยาศาสตร์อะ มันคือแค่เรา คือทุกอย่างมันมีอยู่แล้ว แค่องค์ความรู้เราอะ เพียงพอที่จะไปถึงจุดที่จะเข้าใจตรงนั้นหรือเปล่า
อืม
ถูกไหมพี่ ทีเนี้ย อ้างวิทยาศาสตร์ทั้งหลายอะคือมันมีอยู่แล้ว เราแค่ไปพบเจอ มา แล้วอธิบายเพิ่มเติมได้ องค์ความรู้มันไปถึง อย่างแต่ก่อนเนี้ยการตรวจพระเครื่องอะเราไม่มีเครื่องเอ็กซเรย์เราก็ต้องอาศัยองค์ความรู้ศาสตร์ผสมมาใช่ไหมพี่ เขียนเป็นบันทึกบันทึกมา ซึ่งถามว่าการตรวจโดยเซียนพระผู้เชี่ยวชาญอย่างอาจารย์อยู่ กับการตรวจด้วยเครื่องผลใกล้เคียงกันมากนะคะ อาจารย์อยู่นี่90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าบอกว่าใช่ก็คือใช่เหมือนกันนะ แต่อาจารย์อยู่เขาก็มาเรียนรู้เรื่องของการ อ่านค่า ทำให้ในการตรวจนะพี่มันลึกขึ้น
อืม
นั่นแหละค่ะ แต่พุทธคุณอ่ะมันก็เป็นอะไรที่ มันคือพลังอย่างหนึ่ง ถามว่า ทุกอย่างมีพลัง เหรียญมีพลัง ดินเดินอะไรพวกนี้มีพลัง แต่พลังอ่ะ ทำไมเวลาเราถามอ่ะ พลังงานที่มาบอกเราอ่ะคืออะไร อันนี้ยังพิสูจน์กันไม่ได้
อืม
แต่มันก็มีเครื่องมือ ที่ทำให้หรือแม้กระทั่งตัวเราอะคือแบบทำให้มันก็แปลก ก็ไม่ได้เรียกว่างมงายนะ
อืม
มันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่ง
ใช่ต้องลองต้องลองดู
ใช่
ครับ
โอ้กว่าคลิปที่สี่หนูจะเปิดตัวได้นี่พี่โอ้
<laughs>
คือมีคนมาเตือนหลายคน แต่ถามว่า เราจะปล่อยพระ
อ่า
เราก็ต้องเรียนรู้ทุกอย่างที่อยู่ในวงการ เชอรี่เก็บข้อมูลมาเป็นปีกว่าจะพูดอีสี่คลิปล่าสุดได้ แล้วเราต้องมองอย่างหนูมองหนูเป็นคนมอง ติดนิสัยไง
อืม
พอเรียนเรื่องนวัตกรรม เราไม่ได้มองว่าเฮ้ยอันเนี้ยคืออันนี้
อืม อืม
แต่เราต้องถอยหลังกลับมาแล้วมองกลับไป คือเวลาดูดวงที่ตำรามันจะคล้ายกัน แต่การที่คนนึงดูแม่นกับไม่แม่น มันอยู่ที่อะไร ตำราเดียวกัน ถูกไหม
อืม
มันอยู่ที่พลังบางอย่างภายในของเขา
อย่างนี้ดี
ทีเนี้ยถึงบอกอย่างเวลาที่ทำเรื่องพระเรื่องอะไร หนูก็จะมองทั้งตลาด แล้วหนูก็จะมองว่า ในมุมของคนตรวจเป็นยังไงเชอรี่ถึงบอกว่า คนที่ตรวจในประเทศไทยอ่ะคุณมุ่งมั่นคุณก็เอาดีด้านนั้นไป แต่สิ่งที่เชอรี่ต้องทำคือทำยังไงให้ปล่อยได้ ซึ่งณวันนี้ มันก็หลาย เราก็พยายามเนาะแต่ว่า อย่างหนึ่งคือจังหวะและโอกาส
อืม